วาง นี่ อันนี้เราจะเกาะธรรมดา วางแขนตึงไว้ อันนี้ก็วางไว้อย่างนี้
นี่
ไม่บอกให้แตะเอาไว้
อ๋อ
เหมือนกับเป็นให้มันดูท่ามันสวยงามถูกไหมนั่งกระเถิบไปนิดนึง เสร็จเราจะโยกตัวเข้ามาแขนตึงไว้ โยกตัวเข้ามา โยกตัวเข้ามา โยกตัวเข้ามาพร้อมส่งน้ำหนักที่ตัว
อืม
ได้ยังหรือจะเอาอีกปุ๊บ
เอาอีก
เอาอีกเห็นไหมเธอก็ทิ้งน้ำหนักมาดิ ได้ไหม ได้ไหม
ได้
ค้างไว้นับ1 ถึง 10ครบไปยัง พอครบปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ปล่อยเลยนะ ตัวเราจะค่อยๆปล่อยออกไปอย่างนี้ เข้าใจไหม เสร็จแล้วมือเราเนี่ย4 นิ้วเราจะล้วงเข้ามาในนี้ สมมุติล้วงตรงนี้ถูกกระดูกไหม
ถูกค่ะอาจารย์
ถูกกระดูกปุ๊บเราก็กลับมาตรงนี้
กลับมาตรงนี้
เอามือมาตรงนี้ นี่นิ้วโป้งห้ามไปกดอะไรเลย ตรงนี้ก็ยกนิดนึง ทีนี้เวลากดเดี๋ยวเธออยู่เฉยๆนะอาจารย์จะพาเธอกดลงไปอย่างนี้ แล้วก็ดึงเลย
อืม ดึง
ได้ไหมโอ้
ได้ค่ะ
ขึ้นไปกด ดึง มีหักนิ้วไหม
ไม่ค่ะอาจารย์
ใช่ ถ้าหักนิ้วเธอจะ ดึง โอเคไหม เนี่ยพูดง่ายๆ ถ้าเจอคนบ่าแข็งๆอ่ะเธอทำท่าเนี้ยเธอก็ไม่เจ็บนิ้วโป้งด้วย แล้วเขาก็ชอบด้วยนะ เพราะการที่เธอให้เขาขึ้นมานั่งแล้วกดเนี่ย มันเหมือนลงไปยันลงข้างหลังเขานะ ถ้าเธอทำอย่างนี้ได้ดีปุ๊บ พอตอนสุดท้ายที่ขึ้นมานั่งนวดบ่า เขาจะไม่รู้ เราจะไม่ต้องใช้แรงเยอะแล้วเขาก็จะไม่บาดเจ็บด้วย เนี่ยเห็นไหมพอเจอกระดูกเราจะไม่กดนะ เราจะเลื่อนขึ้นไปได้ เลื่อนขึ้นมาได้จนถึงตรงนี้เลยนะสมมุติข้างคอเขาแข็งเนี่ยเขาก็กดอย่างนี้
อ๋อข้างคอตรงนี้เลยนะ
ได้หมดเลย
อืมเพราะมันไม่ใช่เป็นกระดูก
โอเคไหม
เนาะ
เสร็จแล้วที่เราสอนกันไปคือท่านี้สำคัญที่ว่าโกยบ่าเนี่ยสำคัญเนาะ
โกยบาเสร็จแล้วก็นวดเส้นในแล้วก็
ก็นวดเส้นใน
ข้างนอก
แล้วก็ พอนวดเส้นในเสร็จก็มานั่งนวดข้างนอก นวดข้างนอกจนกระทั่งถึงท่านี้ นวดอย่างนี้เสร็จเรียบร้อย
แล้วก็ค่อยคลาย
แล้วก็จับมาอย่างนี้ แล้วก็นั่งคลายซินั่งท่าไหน นั่งผิดจะโดนอีก มือแล้วก็วางนี้ แล้วค่อยยกตัวเข้า หยุด โอเคไหม จำไว้นะมือบนอ่ะต้องกลับอย่างนี้นะถ้าเมื่อไหร่มือบนเธอทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย อ่ะกดสิ
เจ็บ
เจ็บไหมเห็นไหม
โครงกระดูก
มันจะเจ็บนะเพราะนั้นจำไว้เลยนะ ค่อยๆลง มาค่อยๆลง ค่อยๆลง พออันนี้เสร็จเราก็จะวางนี้ใช่ไหม วางอันนี้วางให้เฉยๆละตอนนี้เราก็ใช้มือนี้กดละอ่ะค่อยๆลง ค่อยๆลง อย่าอย่างนี้ให้เกาะไว้ เพราะเมื่ออย่าอย่างนี้ปุ๊บน้ำหนักตรงนี้จะไม่มีไง มันจะต้องเกร็งนิ้วด้วย
อันนี้เราต้องจับเขาไว้ใช่ไหมคะนิ้วก่อน
ก็จับเขาไว้แต่ไม่ได้กำอ่ะแล้วเราก็สับเห็นไหมว่า ถ้าทำนี้ smooth ไหม ถ้าทำนี้ลูกค้าคิดว่าน้ากลับมาไหม
สับที่อู ลองสับดิหนูสับให้พี่ดูหน่อยดิ
จับอะไร
สับ
สับก็สับอย่างเงี้ย
ลองสับดิ
จับ
เวลาสับเธอต้องกางอย่างนี้เพื่ออะไร
ตรงกลาง เพื่อให้
ให้นิ้วเรามาตีกันเองไง
ใช่ค่ะอาจารย์
ยิ่งคนที่นิ้วตรงนี้แข็งนะมันจะดังมาก นิ้วตรงนี้แข็งมันจะดังมาก
อาจารย์หยุดไหมครับหยุดไหม
เอาปิดแล้ว